ในที่สุดนะคะกำลังพลกองทัพบก สามพันหกร้อยหกสิบ นายค่ะก็สามารถสร้างสถิติโลกสำเร็จในการไหว้ครูมวยไทยนะคะได้รับการบันทึก Guinness World Record สำเร็จอย่างงดงามค่ะประกาศความเป็นอัตลักษณ์มวยไทยสู่ชาวโลกในวันมวยไทยวันปราบดาภิเษกพระเจ้าเสือ สามร้อยยี่สิบเอ็ด ปี หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก
three thousand six hundred sixty. Congratulations, you're officially amazing!
เอาละครับในขณะนี้นะครับเป็นที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งครับ ประเทศไทยของเราสามารถบันทึกสถิติโลก สามพันหกร้อยหกสิบ คนกับการไหว้ครูมวยไทยครับ วันนี้นะครับคนไทยเรามาร่วมบันทึกประวัติศาสตร์ไปพร้อมๆกันครับ ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจ
การถ่ายทอดสดในวัน
นี่เป็นภาพแห่งความดีใจปลื้มใจเป็นที่สุดนะคะหลังจากการไหว้ครูมวยไทยโดยมีจำนวนกำลังพลจากกองทัพบก สามพันหกร้อยหกสิบ นายค่ะประกอบด้วยนักเรียนนายสิบทหารบกทหารกองประจำการและกำลังพลจากศูนย์การกำลังสำรองศูนย์การทหารราบกองพลทหารราบที่เก้า กรมการทหารช่างมณฑลทหารบกที่สิบห้าและนักเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าทุกนายล้อมรวมดวงใจเป็นหนึ่งเดียวจนได้รับการประกาศดังกึกก้องอุทยานราชภัฏจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะว่าการแสดงไหว้ครูมวยไทยได้รับการตัดสินจากมิสเตอร์คิริมุระคาซึโยชิกรรมการผู้ตัดสินจาก Guinness World Record ลงบันทึกสถิติโลก Guinness World Record สำเร็จเป็นการประกาศความเกรียงไกรในอัตลักษณ์มวยไทยศิลปะการป้องกันตัวที่อยู่คู่กับนักรบไทยมาตั้งแต่สมัยโบราณในการปกป้องผืนแผ่นดินไทยโดยความสำเร็จครั้งนี้นะคะปรากฏสู่สายตาชาวโลกอย่างยิ่งใหญ่ซึ่งททบห้าขอย้อนดูกิจกรรมในการแสดงไหว้ครูมวยไทยกันให้คุณผู้ชมได้ร่วมยินดีในฐานะคนไทยและก็ภาคภูมิใจไปด้วยกันนะคะการไหว้ครูมวยไทยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานกองทัพบกแม่งานใหญ่ค่ะนำโดยพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกและนายทหารชั้นผู้ใหญ่รวมถึงกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากระทรวงวัฒนธรรมการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มหาวิทยาลัยหมู่บ้านจอมบึงงานครั้งนี้ผู้เข้ารับชมเป็นส่วนหนึ่งในการไหว้ครูมวยไทยบันทึกลง Guinness World Record จำนวนมากค่ะจากหลายภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นกระทรวงกลาโหมทุกเหล่าทัพสำนักงานตำรวจแห่งชาติคณะทูตานุทูตประเทศต่างๆประจำประเทศไทยตลอดจนภาคเอกชนภาคประชาชนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติซึ่งก่อนการไหว้ครูจะเริ่มขึ้นนะคะเป็นการแสดงเบื้องหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์บุรพมหากษัตริย์ไทยทั้งเจ็ดพระองค์และน้อมรำลึกถึงสมเด็จพระสันเพชรที่แปดหรือพระเจ้าเสือพระมหากษัตริย์ผู้ทรงพระปรีชาสามารถด้านมวยไทยและวันที่หกกุมภาพันธ์วันมวยไทยนั้นตรงกับวันปราบดาภิเษกพระเจ้าเสือสามร้อยยี่สิบเอ็ดปีค่ะการแสดงชุดที่หนึ่งเป็นการแสดงมวยไทยโบราณสืบสานสู่สากลโดยนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง ต่อจากนั้นเป็นการแสดงน้อมสาธุการไหว้ปรมาจารย์ครูมวยเชิดชูนวอาวุธอำนวยมงคลชัยและการแสดงรวมพลังแปรขบวนธงชาติไทยน้อมรำลึกแปรอักษรเทิดไท้พระเจ้าเสือสามร้อยยี่สิบเอ็ดปีโดยนักเรียนนายสิบทหารบกค่ะ ตามมาด้วยไฮไลท์การไหว้ครูมวยไทยนะคะกับจำนวนคนมากที่สุดในโลก สามพันหกร้อยหกสิบ นายค่ะนำโดยร้อยโทสมบัติบัญชาเมฆหรือว่าบัวขาวนักมวยไทยและนักมวยไทยจากทั่วประเทศที่ได้มาร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ร่วมกันในการบันทึกสถิติโลก Guinness World Record สำหรับการไหว้ครูมวยไทยนั้นคือศาสตร์และศิลป์ที่ผ่านการค้นคว้ากลั่นกรองมาเป็นระยะเวลายาวนานล้อมรวมเป็นองค์ความรู้ทางภูมิปัญญาของครูบาอาจารย์ที่ได้สั่งสมสืบทอดต่อกันมาเป็นวิธีการในการคารวะครูอาจารย์ผู้มีพระคุณรำลึกถึงครูอาจารย์ผู้เป็นต้นสายของมวยโบราณสายนั้นๆลีลาท่าทางของการร่ายรำไหว้ครูของแต่ละสำนักจึงมีลักษณะความโดดเด่นแตกต่างกันออกไปค่ะเช่นมวยโคราชมวยลพบุรีมวยชัยยามวยท่าเสามวยไทยนั้นจึงเป็นมรดกทางวัฒนธรรมภูมิปัญญาของชนชาติไทยสืบทอดกันมาอย่างยาวนานและยังเป็นทั้งการต่อสู้ป้องกันตัวเป็นกีฬามีการแสดงมวยไทยกับทหารในชุดโบราณผสานทหารไทยประลองฤทธิ์เกรียงไกรกึกก้องโลกาโดยนักเรียนนายสิบทหารบกนะคะในระหว่างที่รอการตัดสินของกรรมการ Guinness World Record ซึ่งมีหลักเกณฑ์สำคัญในการตัดสินค่ะทั้งนี้กฎของ Guinness ในการพิจารณาตัดสินต้องมีรั้วรอบขอบชิดมีทางเข้าทางเดียวต้องไม่มีผู้อื่นที่ไม่ใช่ผู้ไหว้ครูอยู่ในสนามการไหว้ครู และในที่สุดการไหว้ครูมวยไทยด้วยจำนวน สามพันหกร้อยหกสิบ นายที่มีทั้งความพร้อมเพรียงงดงามตามระยะเวลาที่กำหนดก็สามารถเอาชนะใจกรรมการจาก Guinness World Record ลงบันทึกสถิติโลกได้สำเร็จค่ะ
The largest Wai Kru Muay Thai dance. The record to beat for this record title is two hundred and fifty. And the final result is three thousand six hundred sixty. Congratulations, you're officially amazing!
อึดใจแห่งความลุ้นนะคะหลังจากสิ้นเสียงของมิสเตอร์คิริมูระคาซึโยชิกรรมการผู้ตัดสินจาก Guinness World Record ค่ะก็ได้มอบใบประกาศสถิติโลก Guinness World Record ให้กับท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเพื่อมอบต่อกองทัพบกค่ะจากนั้นนายกรัฐมนตรีได้เดินไปแสดงความยินดีกับกำลังพลที่ร่วมในการไหว้ครูมวยไทยครั้งนี้นะคะทุกคนสามารถล้อมรวมกายใจไหว้ครูมวยไทยอย่างพร้อมเพรียงทั้งนี้การไหว้ครูมวยไทยบันทึกลงสถิติโลกในครั้งนี้มีกำลังพลกองทัพบกจากหลายหน่วยงานที่หลายหน่วยเลยนะคะที่ต่างก็มีส่วนสำคัญในการไหว้ครูความสำเร็จมาจากการฝึกฝนตั้งใจที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยด้วยหัวใจค่ะ
กิจกรรมการไหว้ครูมวยไทย เป็นการสร้างสถิติ การสนับสนุนทุก
รู้สึก ภูมิใจครับ ด้วยความที่เรารักมวยไทยด้วย แล้วก็ได้สืบสานศิลปะแม่ไม้มวยไทยต่อไป ดีใจครับ ดีใจครับ
ก็ ดีใจครับ ดีใจมากครับ แล้วก็ภูมิใจด้วยครับ ด้วยความที่เป็นคนไทย แล้วก็ได้มารำมวยไทยได้มา ตีกลองร่วมพิธีบันทึก Guinness World Record ของที่นี่ครับ ซึ้งมากครับ <laughs> มันมันมันตื้นตันครับโอ้โห ซ้อมจนมือแตกแต่มือแตกแล้วแตกอีกแตกแล้วแตกอีกจนด้านแล้วครับ ก็ภูมิใจครับที่มาถึงจุดนี้ได้ครับ จากเด็กตัวเล็กธรรมดาครับ
ก็เป็นความยิ่งใหญ่นะครับเป็นครั้งแรกที่ผมได้ตั้งใจว่า มันอยากให้เกิดนะครับแต่วันนี้เรา ได้รับรางวัลนะครับรางวัลนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราได้รับแต่ว่าอีกส่วนที่ผมได้ภูมิใจมากที่สุดก็คือการรวบ รวบล้อมในจิตใจแล้วก็การร่วมพลังในทุกๆคนที่มาร่วมการไหว้ครูในครั้งนี้นะครับซึ่งมันเป็นครั้งแรกแล้วก็เป็นครั้งประวัติศาสตร์ซึ่งๆแล้วมัน มันเป็นความรู้สึกทุกคนผมคิดว่าทุกคนที่มาร่วมกับ บรรยากาศหรือว่าร่วมในงานในครั้งนี้มันเป็น มันเป็นไปด้วยที่ความ ความเขาเรียกว่าความภาคภูมิใจนะครับแล้วก็มีมีมีเขาเรียกว่ามีจิตวิญญาณนะครับที่จะมาตั้งใจในการไหว้รำในครั้งนี้